คือจริงๆอ่ะมันด้วยยุคสมัยมั้งคะคือผมหงอกอ่ะไม่ต้องรออายุเยอะหรอกค่ะอย่างที่พี่บอกเลยว่ามันขึ้นตั้งแต่เราเนี่ยค่ะทำสีผมบ่อยๆนี่ผมหงอกก็เต็มหัวแล้วค่ะคือมันมาโดยอัตโนมัติแหละแต่เขาก็จะมาซื้อวิกไปใส่กันเนาะพี่ผู้ชายเนี่ยหรือคนพวกพี่ๆขับรถตู้เนี่ยค่ะลูกค้าพี่โอเปอร์นะที่เป็นรถตู้เยอะมากเลยคือพี่เขาจะชอบใส่หมวกแก๊ปอะใส่หมวกแก๊ปเป็นเวลานานๆนะมันจะทำให้เราหัวล้านเยอะขึ้น นะคะคือผมมันไม่ขึ้นอ่ะมันทำให้ผมบาง อ่ะแล้วผมเราร่วงอ่ะลูกค้านั่นแหละทีนี้เขาก็จะ มีปัญหาส่วนตัวแต่จะถอดหมวกก็อายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเขาก็จะเจอพี่ป๊อปเปิ้ลยิง ad โฆษณาบ้างอะไรบ้างเนาะคือพี่ป๊อปเปิ้ลก็ขายทุกช่องทางในโซเชียลแหละคือไม่ได้อยู่แค่ใน TikTok อย่างเดียวหรอกคือเราก็แบบว่า ไปทุกช่องทางตรงไหนที่ทำให้เราสามารถที่จะมีรายได้ได้เราก็ไปนะคะแต่ตรง TikTok นี้คือเราเข้ามาเพราะว่าเราก็ชอบสังคมของ TikTok ด้วยนะคะคือไม่ได้มองว่ามาแค่เพื่อค้าขาย คือพี่มองว่าเป็นโลกที่กว้างมากของ TikTok อ่ะคือ คนเสพเราทั้งเราเป็นแม่ค้าคนเสพเราทั้งเราทั้งมุมมองของเราคนเสพทั้งชีวิตของเราคนเสพ แบบอย่าง ดีๆจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันหลากหลายนะคือมันแล้วแต่คนจะมองชอบเราอยากเป็นเพื่อนเราอยากเสพช่องนี้เพราะเขาเป็นแบบนี้เขาดีแบบนี้แม่ค้าเป็นแบบนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ คือมันหลากหลายมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือพี่ป๊อปเปิ้ลก็ต้องขอบคุณ ที่ follow พี่ป๊อปเปิ้ลทั้ง 2,000 กว่าท่านเลยนะคะที่แบบว่าณตอนนี้นะคะก็คือความภูมิใจเลยนะคะที่เหลือเราก็ไปด้วยกันแบบนี้แหละค่ะก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันเนาะก็สนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันอันนี้นะคะวิกผมชายเนาะที่พี่ป๊อปเปิ้ลเอามาให้ดูคือก็อย่างที่บอกแหละจริงไม่ได้มาขายของหรอกวันนี้อยากมาคุยมากอยากมาลองไลฟ์ดูซิTikTok อ่ะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำไมเห็นเขาไลฟ์กันจังเลยแล้วแบบ เขาแบบ เขาไลฟ์ แล้วมันโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนมาดูเราเยอะแยะเลยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นช่องใหม่ก็คือไลฟ์ไปเลยค่ะ10 วันไม่มีคนดูไม่มีคนดู <laughs> ก็ต้องทำใจอ่ะเนาะพูดคนเดียวก็พูดไปสิก็พูดไปใครอยากมาดูทีหลังก็มาดูนะคะก็จะได้รู้ว่าแม่ค้าร้านเนี้ย มันพูดคนเดียวก็ได้เว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้เนาะเราก็รู้เนี่ยพี่ป๊อปเปิ้ลก็จะเห็นเพื่อนๆดูพี่ป๊อปเปิ้ลอยู่ คือเห็นคนกำลังดูเห็นมีแบบเขาเรียกอะไรนะ แต่ว่าไม่มีการโต้ตอบหรอกก็ต้องทำใจอย่างที่ เพื่อนๆเขาเคยเล่าให้ฟังอะเนาะการไลฟ์ ก็เป็นแบบนี้แหละครั้งแรกอะถ้าไลฟ์ปังตั้งแต่ครั้งแรกก็ถือว่าคุณอัจฉริยะแล้วเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะพี่ป๊อปเปิ้ลมองว่า ถ้าเราสามารถที่จะสื่อสารกันได้ชัดเจนขึ้นรู้จักกันได้ไวขึ้นแล้วก็เห็นตัวตน กันมากขึ้นรู้นิสัยใจคอของเจ้าของช่องเนาะรู้จักว่าเนี่ยคือพี่ป๊อปเปิ้ลนะคนนี้นะเขามีลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้อ๋อเขาทำธุรกิจ วิกผมแฟชั่นขายพวกออนไลน์สินค้าออนไลน์นะเขาอยู่หน้าร้านเขาอยู่ที่สมุทรปราการห้างเย็ดบางพลีอยู่ตรงเคหะเมืองใหม่บางพลีสมุทรปราการใครอยู่ใกล้ก็มาใครอยู่ไกลก็สั่งปลายทางไปเลยค่ะคือเราบริการ ทุกคนทุกระดับประทับใจอยู่แล้วนะคะทั่วภูมิภาคนะคะแต่การไลฟ์ครั้งนี้นะคะการไลฟ์ครั้งนี้ก็ถือว่ามา หาโอกาสมาเปิดตัวนั่นแหละนะคะมาเปิดตัวแล้วก็มาถือโอกาส ได้แบบ อ่ะลองดูสักครั้งซิว่าการไลฟ์ครั้งแรกของเราอ่ะมันเป็นยังไงTikTok มีเทคนิควิธีการในการที่จะไลฟ์ออกกล้องเขามีการ เซตระบบ อะไรยังไงเนาะการไลฟ์การนำเสนอไลฟ์การนำเสนอสินค้าตั้งกล้องประมาณนี้มันโอเคไหมมุมของเราประมาณไหนที่เราจะต้องจัดเพื่อ support เวลาที่เราจะไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะเราจะได้แบบว่าไม่ติดขัดแล้วก็จะได้คุยกับทางเพื่อนๆ ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็เวลาเราจะหยิบสินค้าหรือว่าอะไรมันก็สะดวกสบายด้วยนะคะเนาะวิกผมชายนะคะลูกค้าขาพี่ป๊อปเปิ้ลก็จะใส่ให้ดูสักอันนึงก็แล้วกันนะคะวันนี้มาไลฟ์เบาๆกันแล้วกันเนาะไม่คุยนานหรอกคุยนานเดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบ